สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบ มีกบหมากไฟ นี่เจอแล้วน้องเพ็ญพี่น้องเอ้ยสบายดีน้องเพ็ญเหมาหมักทั่วอยู่บ้านเมืองจันทน์มาแบ่งให้จะไปหาเองเก็บเองอยู่ป่าพุ่น
เออ
อ๋อผักกูดพี่น้องเอ้ยสวัสดีทุกคนเนาะคลิปวิดีโอนี้บารัตว่าสิพาทุกคนไปเยี่ยมยามถามข่าวน้องเพ็ญเนาะสาวบ้านน้องแดง เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตอืมครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยบารัตก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อเฮือนน้องเพ็ญเนาะจะพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อนี้ละว่าเป็นจังไดเนาะคลิปนี้จะให้น้องม่อมพาไปเนาะเพราะว่าบารัตบ่ฮู้เฮือนตอนนี้ห้าโมงปลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกันเยอะครึมๆหน่อยหนึ่งเนาะน้องเพชรนี่อยู่เฮือนบ่โอ้เห็นละเฮือนน้องเพชรเนาะป้าเพิ่นได้เฮือนใหม่บ่นี่ฝากอาจารย์เฮ็ดใหม่เนาะอยู่บ่โอ้แคมทางเลย
เอาเก่า
ไปใช้ละฮะเมื่อกี้นี่เห็นอยู่บ่อืม
ได้หรอ
โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะเขามีเขามีแชทหาเราเมื่อกี้นี่เห็นอยู่บ่น้องเพชรนะ
เออเห็น
โอ้ลงเฮือนไปเมื่อกี้เนาะ
เออ
จะไปทางใดเนาะเอ่อมาแวะเยี่ยมยาม นี่ได้หมักถั่วเหมาหมักถั่วอยู่บ้านเมืองจันทน์มาแบ่งให้น้องม่อมนำ <laughs> ให้น้องเพ็ญนำ
ขอบใจ
เอาไปตำกินตอนแลงดินไม่เท่าฮอดพี่เลยบ่
เออ
ฮอดคาบ่นั้นสวนนั้นเลยแม่นบ่สวนมันต้นหั่นบ่กอหวายหั่นเนาะอืมมีดินกว้างเนาะแคมทางเลยเนาะโอ้เสียดายบ่พบน้องเพ็ญเนาะ
ไป
ไปบ้านห้วยลุงบ่โอ้กกมะขามก็มีเนาะเป็นมากแล้วบ่นี่นะ
ยังเป็นแล้วปีนี้
ยังทันได้เป็น ฮะ
เป็นบ่หลาย
เฮือนนี่เฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะเฮือนนี่เนาะอ่าเตอ <laughs> ป่านี่เพิ่นเฮ็ดสิเอาผัวบ่นี่เราเฮ็ดเราสิเอาผัวบ่ <laughs> บ่เห็นแม่นบ่น้องมอมบ่เห็นเลยเนาะโอ้เอาเสียเที่ยวว่าเฮาสินัด
เปิดเปิด
บ่ได้นัดก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่าให้
เพิ่นบ่มีโทรศัพท์เด้ก็มันน้องบ่มีโทรศัพท์
ได้
หรือว่าเรามีบ่โทรศัพท์
มี
มีเนาะน้องมอมบ่ได้ฮู้เบอร์เพิ่นบ่
บากเบอร์
อ๋อคันฮู้คันฮู้เบอร์สิโทรหา
เกมไม่แกะปะปะ
บ่เห็นซ้ำพี่น้อง <laughs>
จอ
สงสัยยังไปซื้อบัตรโทรศัพท์บ่จักเราขี่รถจักรไปบ่
บ่หายาเอา
ไปย่างเลยอืม <coughs> นี่พาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านน้องเพ็ญพี่น้อง
ไป เอาปลาก่อน
แคมทางเลขที่เก่าเลยโอ้บรรยากาศดีเนาะหน้าบ้านน้องเพ็ญปลูกมักนัดเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้มีฮอดมะกล้วยเนาะโอ้ยกล้วยน้ำว้าได้ละปลูกอ่าโตอืมสบายกินมีกกมะนาวนํนี่กำลังเป็นดอกเป็นหมากแล้วก็มีต้นสีดาหมากฝรั่งทางหลังต้นมะม่วงโอ้เฮือนน้องเพ็ญนี่คักๆๆๆๆสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบมีกกหมากไฟนำเนาะทางหลังอะกกไฟบ่กกหยังน่ะกกละมุดบ่กกละมุดกกหมากยางนะพี่น้อง
ยา
กกหมากยางอืมหรือว่าหมากน้ำนมอ๋อๆลูกก็ผู้เดียวนั่นบ่
นี่
ลูกเจ้าผู้เดียวนั่นบ่
นี่ช่องน้องมันเลย
สองทางน้องนี้
เออ
อ๋อ
เอาผัวแล้ว
เคยเอาผัวแล้วอ๋อ
เอาจูนั่นเนี่ยแต่เนี่ยตะตัง
โอ้ได้ยังน่ะ
ตะตัง
ผักบ่ผักกูดบ่
กูด
โอ้เอามาเบิ่งดูให้บาลัดเบิ่งดู
ตังอ่ะ
อ้าจะไปหาบ่นี่
เกี้ยเอามา
จะไปหาเองเก็บเองอยู่ป่าพุ่น
เออ
อ๋อผักกูดพี่น้องเอ้ยโอ้จะไปจักคนนี่ไปกับสองคนนี้
สองคนนี่
อ่าโตโอ้ไกลบ่
เยอะมา
ไกลบ่มันเอาอ่ะ
ได้เติบแล้วอยู่น้ำห้วย
อยู่ห้วยพุ่นโอ้พี่น้องเอ้ยน้อยๆซำนี้ฮู้ไปหาเก็บผักอยู่ป่าแหละอ่าโตฮู้ไปหาเก็บผักอยู่ป่ามากินแล้วผักกูดนี่ผักธรรมชาติเด้เนาะเออมันเกิดอยู่ตามแคมห้วยแว่นห้วยต่ออันกับอันนั้นสวนน้องม่อมมันบ่ห้วยต่างบ่ทางไหนห้วยมีกุผักกูดนะ อ๋อไกลบ่
ไกลแล้วบ้าน
โอ้ จุดนี้คือไปฮอดเฉยเขาบ่ย้านเนาะ
ก็บ่มีน้ำกินก็ไปตักอยู่น้ำพุ้ยเลยลูก
อ๋อเขาไปเฉยจุดนี้เนาะไปฮอดเฉยเขาบ่ย้านเนาะ
ไปหลายคน
ไปหลายคน
โอ้เออ
โอ้
จะอาบน้ำ
บ่แม่นมันมีบ่อนลิ้นน้ำเนี่ยบ่จักแถวนั้นเขาจังไปนะแม่นบ่มีบ่อนอาบน้ำนำอืมสะพอแล้วเด็กน้อยจังไป <laughs> เก็บผักมาเลยเนาะโอ้ลวกเนาะลวกจำแจ่ว
แต่เรา
แกงใส่ซีนหมูใส่หยังก็
จะเจ้า
แกงใส่ปลาก็ได้แกงกินก็แซ่บพี่น้อยเอ
อะไรกันได้กันไหน
อ <laughs> ฮู้ความเลยอันนี้น้องบ่ทิศน้องเพ็ญหั่นบ่นี่แม่นบ่ผู้นี้บ่กับผู้นี้
เออแต่ตอนน้องเพ่นน่ะใน
อืม
นาก็ได้
นี่วันตามาแล้ววันตามานี่วันตา
กระดูก
<laughs>
แม่นั่นลูกนาว
โอ้ วันตานี่สิสูงกว่าสิสูงกว่าน้องม่อมแล้วบัดใหญ่นี่วันตานี่น้องสาวน้องม่อมเมื่อกี้ได้เห็นนึ่งข้าวอยู่สุกแล้วบ่ข้าวอ่ะวันตา
สุกแล้ว
สุกแล้วไวเนาะเอ
ไป
อทรงอารมณ์ดีคักยิ้มเปื่อยๆอ่ะ <laughs>
ดาว
เปื่อยๆเปื่อยอยู่วันตาพี่น้องเอ้ยหน้าหวานกว่าน้องมอมอีก <laughs> หน้าหวานกว่าน้องมอมอีกได้เห็นบ่น้องมอมหวานตานะสมชื่อหวานตาเลย
ตา
ประมาณเก้าปีสิบปีแล้วหวานตาเนาะบรรยากาศในยามแลงอยู่ที่หน้าบ้านน้อง เพ็ญ
No, no, no.
มักเจอจังได๋ล่ะมาเนาะอืมพา เอฟ ซี มาหาเพิ่น เอฟ ซี ว่าจักเบิ่งเฮือนน้องเพ็ญว่ะอยากเห็นเฮือนน้องเพ็ญแล้วก็
เชิญน้องเพชร
อยากให้มาเยี่ยมยามน้องเพ็ญแหน่บลัดก็เลยพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเฮือนน้องเพ็ญอืม
แม่จะบัวลูก
โดยพ่อมันไปใช่คือบ่เห็น
เยือนนะ
อ๋อโดยโดยทั้งหมดอะไรจักคนก็ลูกเจ้าน่ะแม่เฒ่า
ลูกหกคน
ลูกหกคนพุ่นน่ะปะโธ่หลายเนาะอ่าโตมีกลมหุ่งนำเนาะหน้าบ้านเนาะทางให้แล้วว่าปีนี้นะ
ทางให้
ทางให้เรียบร้อย
ทางผู้คน
ยังอยู่นำกันในเฮือนจักคนแม่เฒ่า
ยังชี้
ยังสี่เนาะ
ยัง
ฮะ
ห้าคน
ห้าคนบ่
เออยังห้าคน
เจ็ดทั้งพ่อแม่บ่
เออ
หรือว่าเจ็ดหรือว่าห้าคนทั้งพ่อแม่อยู่ในเฮือนหลังนี้
ห้าคน
ฮะ
หาคนทางพ่อแม่
ห้าคนทั้งพ่อแม่
เออ
อ๋อน้องม่อมกินยังกินน้ำมะขามแซ่บบ่มันเด้อเนาะน้ำมะขามอย่างนี้เนาะ <laughs> ค่ำๆยามแลงอากาศเย็นสบายเว้นนี้อากาศร้อนแห้งเลยตอนนี้เย็นแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าหลาย สองคนนี่น้องล่ามบ่
เออ
สองคนนี่
ล่า
ชูซีกันเลยเนาะซ้ำมันพาแพทย์เลยเนาะความใหญ่จากซ้ำกันเลย ผู้
นี่
ผู้นอนเปกับผู้นี้นะผู้นั่งอยู่นี่นะ
เก้าแล้วนี่
เออ
เจ็ด
ฮะ
อันนี้เจ็ดปีอันนี้เก้าปี
โอ้อันนี้แก่กว่าเนาะ
เออ
คนนั้นเจ็ดปีคนขี่ปีนะอ๋อน้องเอ้ย <laughs> วันตาก็สิสูงคักขนาดได้วันตาอนาคตป้าโตสาวน้อยปสี่ปีหน้าปห้าคือติดหน้าผากตลอดไหมเท่า
เจ็บหัวลูก
เออบ่สบายเนาะเจ็บหัวโดย
เจ็บ เจ็บหัวมาแต่ออน
ไปซ่อนบ่อ๋อโดยโดยโดย
มา
<laughs> กำลังเฮ็ดเฮือนแล้วใหม่ๆเนาะเฮือนต่อเติมในเฮือนเนาะต่อมาอืมไม่พลอยเฮ็ดเองบ่ไม่พลอยอ่ะหรือซื้อเขา
เอ๊ะ
แน่เฮ็ดเองก็เป็นเนาะโอ้ไม่ฟอยไม้กวาดพื้นนะ
ฉัน
อืม
ฉันเป็น
โดยน้องม่อมเขาจังเฮียนมื้อหน้ามาเฮียนนำแม่เฒ่านี่ก็ได้เด้อบัดมีแขมล่ะมาเฮียนนำแม่เฒ่านี้
คอย
เฮียนถักพลอย ใช้เวลาเด้อเจ็บอันนั้นเจ็บก้านคอเด้อกลมมันได้กลมตลอดเด้อัดปากอีกอัดปากอัดดังอีกคันบ่อัดปากอัดดังก็ฝุ่นมันเด้มันเข้าดังนะฝุ่นแขมมากมันล้นเป็นไง่เป็นฝุ่นไง่สงสัยไปเฮ็ดอันนั้นพุ่นเนาะสงสัยฉันไปบ้านห้วยลุงเนาะน้องเพ็ญนะเราเคยไปพุ่นมันบ่เคยไปเล่นน้ำน้องน้องนี่น้องน้ำน้องลำอืมประมาณนั้นเนาะตอนนี้ค่ำแล้วเด้เนาะบ่แม่เฒ่ามื้อนี้เราไปใช่มื้อนี้เราอยู่เฮือนบ่อยู่เฮือนมันมื้อบ่
อยู่เฮือนนะมื้อนี้ไป
อ๋อมื้อนี้เราอยู่เฮือนเนาะอย่าว่าไปให้ไปชวนเบิ่งสิไปลิ้นนำน้องลำอีกบัดนี้น้องลำน้องน้ำน้องนี่ไปเยี่ยมยามซุมนี้ฮะ
น้องน้ำน้องชนีนั่นร้าน
โดยเอาสำนี้แล้วสิไปก็เด้อบัดนี้นะไปเฒ่าเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อคือสิแม่นไปฮอดพุ่นแล้ว
ใจใจ
<laughs> วันตาเมื่อแล้วบ่วันตานี่สิเมื่อแล้วบ่ อันนั้นหลานผู้นั้นน่ะเนาะ ไปกลับกันเด้อแม่เฒ่าเด้ออยู่ดีมีแฮง <laughs> อันนี้จักเดือนแล้วเด้อนี่นะยืนเป็นแล้วเนาะ อืม ลูกไผนี่นะ
ลูก
ฮะ
ลูกอุทุดีลูกดี
เออ ลูกบ่าวทองดีเนาะ อืม คิดว่าลูกแม่เฒ่าอันนั้นซะโย <laughs> หลานแม่เฒ่านั่นเนาะ
เบิ่งอ่ะ ล้านมันเฒ่าแม่ลูกก็ยังเฒ่าแม่ก็ยังเฒ่า
<laughs> โดย
กัน นี่ก็แม่ ลูกเขา
ลูกน้ำม่อมก็แบบนี้บ่มื้อหน้าเนาะ <laughs> กินหยังน่ะมักโหดบัดนี้ อ้ำบ่กลางบ่เราบ่กลางบ่ บ่มาตา กินได้มื้อนี้ โอ้เป็นเนาะ เอ๊ <laughs> กินมังโหด ภาษาลาวว่ามังโหดพี่น้องเอ้ยน่าน่าเออ น่าจะได้ประมาณปีหนึ่งหรือปีหกเดือน ยืนได้แล้วพี่น้อง อืม เออประมาณนั้นแหละ ตัวเล็กยายตัวเล็ก <laughs> อ่า อืมแซ่บบ่ ภาษา ต่างประเทศจักเอิ้นมากอย่างนี้ ภาษาไทยจักเอิ้นมากอย่างภาษาไทยเนาะ พี่น้องท่านใดฮู้คอมเมนต์เด้อ ภาษาลาวเนี่ยมังโหดนี่หวานๆสุกมันสุกแหละฟาดๆหวานๆ
จะจัง
ฮะภาษาละเทิงว่าได้นะ
จะจัง
จ้าจัง
จะจัง
จ้าจังอ๋อ <laughs> จ้าจัง
จัง
ไปเอาอยู่ไสนี่วัดตาเขาไปเอาอยู่ไสนี่
อยู่ป่า
เอาอยู่ป่าพุ่น มันส่วนหลายมันเกิดตามธรรมชาติเด้เนาะ
โดย
อืมวัดตาเคยไปเอาบ่นี่
เคย
เคยเนาะ กกมันสูงบ่ อยู่เพียบ่ได้สูง ขึ้นได้ ฮะ
เข้มทางค่ะเนี่ย
อ๋ออยู่แคมทางก็มีเนาะ มันมันสุกเป็นสีดำเด้สีดำสีหมากหวาน หมากคล้ายๆกับหมากหว้าแหละ เนาะวัดตาเนาะ อืม เอาพี่น้องคลิปวิดีโอนี้สิได้จบสิ้นไว้เพียงเท่านี้เนาะมาหาน้องเพชรก็บ่เจอเดี๋ยวครับไปเจอ อยู่พุ่นสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับไปเจออยู่บ้านห้วยลุงอยู่แถวเฮือนน้องน้ำน้องลำน้องนี่พี่น้อง เอา ไปน้องมอม เมื่อ บ่แล้วก็สิไปเอารถสิไปบ้านห้วยลุงต่อ นี่เจอแล้วน้องเพนพี่น้องเอ้ยสบายดีน้องเพน สบายดีโอ้ สวยขึ้นเนาะบ่เจอดนเลย ห้าหกเดือนบ่รัดบ่ได้มาเยี่ยมยามแถวนี้นะ อ่าโธ่ สวยขึ้นกว่าเก่า น้องมาอย่างนี้
มา มาน้ำนมแม่
คือว่า เปียกเบิด ฮะ
เมื่อดำน้ำ
อาบน้ำ โอ้ <laughs> พี่น้องยืนแคมทางเลยบ่ยังนอนอยู่ริมทางอยู่ อ่าพอดีได้บรรยากาศดีเนาะ โอ้สุดยอด สวยขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย มีหยังน้องมัดใส่คออ่ะแพ้บ่
ส่ง
อ๋อ <laughs> มาได้อาบน้ำ
โดย
โอ้อาบน้ำห้วยบ่
โดยอาบน้ำห้วยแหละ
หรือน้ำบาดาลน้ำห้วย
น้ำต่อแต่ผู้ยุดแหละ
อ๋อน้ำต่อแต่ปวนหยุดแล้วบ่ได้อาบน้ำห้วยเดี๋ยวนี้นะ อืม น้องย่างมาบ่เนี่ย
ขี่รถ
ขี่รถจักรมา
โดย
อ๋อ โดยโดยโอ้เห็นตอนนั้นมันต่างเนาะมาเจอนี่อีกรอบนี้พัฒนาการขึ้นบอกเลย <laughs> ไปยับเขาอีก น้องนี่ ยืนใกล้รถบาลัดกันนะ นี่น้องนี่ไปยืนนะเออน้องเพ่นโอ้ยว่าผิดตลอด ยับขึ้นไปน้องน้องเพ่น ยับไปบนบนโน่นน่ะยับไปพ้น <laughs> เดี๋ยวบาลัดใช้ เอฟ ซี เบิ่ง ตัวจริง ยิ่งสวยแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ฮะอ่า บ่ได้เห็นดนเนาะพัฒนาการขึ้น พี่น้องเอ้ย นี่ บ่คิดว่าจะได้เจอ บาลัดไปเฮือนน้องเพชรเลยเมื่อกี้นะ ให้น้องมอมพาไป
พอมีเฮือน
เห็นแม่แม่น้องเพชรว่าเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ว่า จักไปไสแล้ววะ
โดย
บาลัดก็ได้บักทั่ว มามัดหนึ่ง ก็มักเล่นมาให้น้องนี่ตำ ไปเมาอยู่บ้านเมืองจันทน์ อยู่ทางมาเห็นเขาเจ้าขายบักทั่ว บาลัดก็เลยเมาเอาเลย ยายมาตามทางเลย มาเวนั่นไม่เท่านั่นอยู่บ้านห้วยหลาเนี่ย ก็เอาให้เรามัดหนึ่งเอาให้น้องมอมมัดหนึ่ง ให้น้องเพชรให้แม่น้องเพชรมัดหนึ่ง จะเสียให้น้อง นี่มัดหนึ่ง กับ น้องลำ มัดหนึ่ง บักถั่วเอาคนละมัดคนละมัดเดี๋ยวไปตำกิน พอดีได้โคกหนึ่ง <laughs> โอ้ยิ้มแห่งสวยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เออจะพาเอาผัวเด้อ ส่วนหลายมาอาบน้ำอยู่พี่บ่เรือนใดน้องนะ
มาอาบน้ำที่มาลินแต่ มาลินที่สี่โมงมาอาบน้ำพี่เลย
อ๋อมาเล่นน้ำโม่แล้ว อาบน้ำอยู่พี่เลย
โดย
อืม สูงขึ้นเนาะหุ่น ก็เพียวขึ้นเนาะ หุ่นพี่น้องไงเฉพาะจะมีคนถามหาเนาะ เอฟ ซี บารัดบอกว่า ให้อันไปเยี่ยมยามน้องเพชรแน่ว่ะ
โดย
<laughs> โอ้คนที่เบิ่งนี่ตาถึงเด้ เอฟ ซี ท่านนั้นนี่ตาถึง คักพี่น้องไง <laughs> เฉพาะ เอฟ ซี จะบอกว่าอ้าพยายามน้องเพชรแน่ว่ะ ห้าหกเดือนบ่เห็น น่ารักขึ้นสวยขึ้นพี่น้องเอ้ยทางให้แล้วบ่ปีนี้นะ
ทางแล้วทางอยู่ภู
ทางจะพูดพุ่นนะ
โดย
เรียบร้อยเนาะ แล้วแล้วบ่หรือว่ายัง
ยัง
ยังบ่แล้วอืมเจ้าได้ก็ได้จูดแล้วเนาะ โดยโดยเอาเมื่อซะ ขอบใจน้องเพชรเด้อยันหนาว ยันหนาวยันหนาวเฮ้ย อาบทั้งทรงทั้งเสื้อเลยเนาะทรงเสื้อก็เปียกอยู่ โอเค ขอบใจน้องเพ็ญเด้อ โดย โอ้สบายดี